มาแล้วครับ หลังจากที่เราเสร็จภารกิจนะครับ เมื่อวันเสาร์นะครับ ไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของแผนธุรกิจนะครับ ให้กับบริษัทนิวบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ก็มีพิธีกรรมนะครับ ขอขมากรรมเป็นประจำเดือนทุกเดือนนะครับ ขึ้น 13 ค่ำแล้วก็ 14 ค่ำนะครับของทุกเดือน วันนี้ก็กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ ส่งสินค้าให้กับลูกค้าของเรานะครับ ก็ยินดีกับพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ ที่สั่งซื้อโปรโมชั่นทันนะครับ รับทองคำเพิ่มไปนะครับ ครึ่งสลึงนะครับ พร้อมโบนัสอีก 3,000 บาทนะครับ
About you. I've been thinking about you. I've been thinking
อย่าปล่อยให้สุขภาพของคนที่เรารักกลายเป็นธุรกิจของคนอื่นนะครับ ท่านใดที่อยากดูแลสุขภาพแล้วมีรายได้เพิ่มด้วยก็สามารถทักกลับมาได้นะครับ